ครับนี่หลวงปู่มีเมตตาเนี่ยโอ้ญาติโยมมาจากโชคชัยหลวงปู่ก็เลย มอบ หลวงปู่เลยมอบเหรียญให้ รับตังค์ก็ลูกรับตังค์เร็ว ทุจ้า เออทุจ้าทุจ้าลูกทุจ้าเร็วรับรับตังค์หลวงปู่เร็ว เออนั่น เออรับลูกเออโอ้เก่งเก่งเก่ง นั่นหลวงปู่ให้เหรียญนั่นอ้าวนั่นโอ้ เออ <laughs> ทุจ้า มามาเถอะใครนั่นมาเอาเร็วมาเอาเร็วหลวงปู่ให้เหรียญ มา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 ได้ทุกคนได้ทุกคนเร็วๆ <laughs> เออมามาครับมามาหลวงปู่เดี๋ยว <laughs> หลวงปู่บอกเอาไหม มา
ใช่เวลาหลวงปู่นู่นเองก็ไม่เอาแวะเท่านั้นเลย
<laughs>
ให้หลวงปู่พักผ่อนเถอะ
อืม พยานนี้หลวงปู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอ่อ พยัน พยันอยู่บนนั้นเลยปะล่ะ เอามาจากผืนหลวงปู่ เอามาจากผืนหลวงปู่ พื้นเดียว อยู่อยู่อยู่ช่วงตรงตรงไหนหลวงปู่ ตรงตรงหน้าบันไดเนาะครับเนาะ อยู่ตรงช่วงหน้าบันไดนี่ ว่าอยู่ตรงช่วงหน้าบันไดนี่นะแต่ โอ้ โอ้นี่เออนี่นี่นี่ ท่านบอกอันนี้แหละเออเออนี่เลย โอเคโอเคครับ อ้าวหลวงปู่ ได้พายัน นี่ครับ โทรโทรศัพท์ผมหลวงปู่ เอาหันไปรับ <laughs>
จ้า หนูตังเลย
ค้าขายไหมครับ
ขายเนื้อจ้ะ
ค้าขาย
ค้าขาย
นั่นหลวงปู่บอกขายถูกๆนี่แหละขายดีๆ
ขายถูกกว่าแจกแล้วเนี่ย
<laughs>
ขายถูกมีคนจะซื้อเลยหลวงปู่ไอ้เขมิ้นกล้าบานหมด
ถ้าค้าขายเนี่ยติด
หน่อยแต่ว่ามัน
ถ้าค้าขายเอาติดตัวไม่ใช่นี่หลวงปู่ หลวงปู่ให้ติดตัวเด้อ
แต่ป้องกัน
ที่มาสายนี่ก็ เขาขายของแล้วแล้วเขาก็รีบนำมา
โอ้ครับครับครับดีดีดี ได้มากราบหลวงปู่
อยากก็อยากมาเรื่อยไปเนาะ
อืมครับครับ
เอาใส่ข้าวเนี่ยอ่ะลองปัก
โอ้ต้องลบออกแหละ
เออโทรศัพท์รุ่นนี้ก็ เจงเคยใช้แต่ มันหาลบยากนิดนึง
อืม
ใช่
โอ้นั่นเมื่อที่เดียวเด้อโอ้ยไปได้เด้อทำไม โอ้จะได้ไปแล้วโอ้ขอไปได้
เซเว่นอยู่กันไหนจ้าเซเว่น
ไปเซเว่นสุดยอดกัน
อืม โอ้ยให้ตาไปด้วยเด้องั้นเด้อให้ตาไปด้วย
เออเราไปเมมสีซ้ำน่ะ
อืม
เออเออได้ละได้ละนี่
โอ้ยตาอยากไปด้วยเด้อเนาะได้กินขนมเซเว่นดานี่นะ
ไหนไหนลุงปู่องไหน
อืม
ลุงปู่องไหน
ชวนพ่อหนูมาเด้อ
มาแล้วที่ตื้นใจอยากมา
อืมหลวงปู่ให้ตังค์จะไปเซเว่นแล้วนั่นโอ้ยได้ไปกิน เออนะ เออนั่นหลวงปู่ให้แกโอ้ยหลวงปู่กว่าไม่พอซื้อขนมเซเว่นเร็วรับไปเออนั่น
มันสวยๆ
เออ จ้ารับด้วยรับด้วยรับด้วย
มาทางนี้
รับเอารับเอาเดี๋ยวยิบเอา
จ้านี่นะยิบทั่ว
ยิบเอาเลย
เอาจะไปเซเว่นไหมถ้าไปตลาดก็เอาแค่นี้
เอาเอาตังค์เอาตังค์เออ
เอามาทีเอ๊ะเอ๊ะนะวันนี้ตั้ม
เออ โอ้ยตาจะได้กินได้แล้วที่นี่เนาะ ได้ตังค์ไปพอเซเว่นเลยเว้ยที่นี่
ไปเซเว่นกัน
เออ โอ้
หน่อยกัน น้องอย่างนี้แต่เกิด
นี่
ยังยังยาก
ยายขึ้นจะเป็นนักร้องแล้ววะร้องดีแต่เกิดนี่ฮะ ยายขึ้นจะเป็นนักร้องแล้ววะนี่
อาจารย์อ่อนมาตอนเท่าไร อย่ามาว่ากับพักกูไม่ดีเด้อมันเป็นสันดานมันดอกว่าจะโดนหลอกกัน
อืม อืม
อาจารย์เออลูกอาจารย์อ่อนเปล่า
ใช่ครับมันเป็นกับเด็กน้อยแบบช่วงน้อยเขาจะร้องมี
โอ้ยลองคักเลยดิ
นั่นอยู่
ลองลอง
ยิ่งอีกีดื้อลองคัก
ไอ้นั่นยังไม่ละลองเลย
โอ้ยไม่เท่าลูกผมเนาะใครลูกใครก็ ลูกผมตอนนี้น้อยนี่สะดือสะดือโป่งออกมาสองคอนี่
ขับรถไปเลี้ยวลงไก่แล้วก็มาไม่ หายุกก็ไปดอนทลายนี่
ล่องสะดือโป่งสองคอเลยลูกชายผม
โอ้ฉันชื่อโอ
พาไปเขาว่าหมอไหนดีพาไปหมดหมอขมงเขมรไปโอ้ย
ใจเราอยู่ดีไหมทีนี้
ไม่เป็นไรก็มัน เขาบอกหมอ รักหมอหมอเขาบอก เป็นไอ้ ก็ไอ้นั่นเด็กดอกเขาผายปอดผายอะไรเขาก็บอก
แต่บางทีนู่นเอาเบอร์เน็ตมาโทรมาคือมันโทรฟรีไง
อืม
ฉันจะอยู่ข้างล่าง
อืม
ลำมาที่ ไหลลำมาแล้ว
นี่ขึ้นไม่นานหลวงปู่หายเหนื่อยยัง
โอ้ดูเป็นสดใส
เอาเอา
สดใสมัน
วันนั้นเหนื่อยวันปวดมา วันที่นายไทยมานั่นเหนื่อย
เอาลูกเอาของติดตาออกแล้ว
ของขอบออก ขอครอบอะไรหรือหรือให้ใส่แว่นใส่นั่น
เดี๋ยวไหม
อืม
แต่ว่าก็ต้องใส่ถนอม
ต้องใส่แว่นไว้ตลอดแหละอันนี้ลมไม่ได้
กันลม
ใช่กันลมกันควันกันฝุ่น หลายอย่างอันนี้
ของแม่น
ครับได้มาให้หลวงปู่ได้มาให้หลวงปู่สามสามอัน <laughs> ก็ก็ผู้กองกล้วยอันหนึ่ง <laughs> ผมไม่ค่อยชอบใส่รูมซื้อให้ผม ผมใส่ใส่ไม่ไม่ไม่ถนัด <laughs> ก็เลย เออ ใส่เขาไม่ติดดอกผมแว่นดำแว่นอะไรแว่นนี้ ขับรถแดดๆเขาก็วน ก็มันก็ใส่ไม่ติดเนาะ <laughs> ไม่ถนัด โอ้ย
นอนรับตรงไหมน่ะที่มานอนไม่รับ
ครับเอาคลิปนี้ก็ฝากไปกันนี้ฝากกดติดตามช่อง ทรง ชาแนลได้เลยครับเด้อนี่ครับวันนี้ได้มากราบหลวงปู่มาถวายภัตตาหารหลวงปู่แล้ว